โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินจากแอป Truemoney Wallet ฟรีจากเกมราชาดัมมี่นะครับ โอเค เกมนี้ก็แจกบัตร Truemoney ให้เราเอาบัตร Truemoney นะครับไปแลกเงินของแอป Truemoney Wallet ฟรีนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มโอนให้ ห้าสิบ Wallet ฟรี สาม คนนะครับเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้จบและก็ดาวน์โหลดเกมมาตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแลกบัตร Truemoney ไปแลกเงินแอป Truemoney Wallet ให้ดูนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาใต้ล่างคลิปของผมนะครับ จะเจออยู่หนึ่งลิงก์ลิงก์นี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าแอป Play Store ของเราเลยนะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งเกมได้เลย ขอบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาตามลิงก์ของผมเมื่อกี้นะครับทำตามผมแล้วนะครับ ผมจะสุ่มโอนให้ ห้าสิบถึงสามร้อย wallet ฟรี สาม คนนะครับ เฉพาะคนที่ดาวน์โหลดตามผมมานะครับ ให้ทุกคนเอาชื่อในเกมพร้อมด้วยเบอร์ wallet ของตัวเองมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเกมมาตามลิงก์ของผมนะครับครับพอดาวน์โหลดเกมเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนกดเปิดเข้าเกมได้เลยนะครับโอเคนะครับพอกดเปิดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรากดล็อกอินด้วยเฟซเข้าไปได้เลยนะครับใครที่ล็อกอินเฟซอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแบบไม่ต้องใส่รหัสโอเคกดเข้าไปได้เลยแต่ก็อันนี้สำคัญมากนะครับให้ทุกคนกดเข้ามาตรงที่รับค่าโทรฟรีตรงนี้นะครับมันจะให้เรากรอกเบอร์เพื่อรับรางวัลนะครับเราต้องกรอกเบอร์ก่อนนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับและก็นะครับให้เรากดอัพรหัส โอ ที พี นะครับรหัส โอ ที พี ก็จะเด้งมาในเบอร์มือถือของเรานะครับแล้วก็เอารหัสตรงนั้นนะครับมาใส่ตรงรหัสยืนยันได้เลยนะครับเราต้องยืนยันเบอร์มือถือก่อนนะครับโอเคนะครับพอเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนกดยืนยันรับตรงสีเหลืองๆไปได้เลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ โอเค กดเข้าไปได้เลยจะได้รับ ยี่สิบ บาทฟรีก่อนเลยนะครับแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ได้ ยี่สิบ บาทฟรีนะครับ เพียงแค่ผูกเบอร์ง่ายๆแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ มีของรางวัลแจกมากมายนะครับ โอเค ลองกดมาดูตรงที่กิฟมอนตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็จะมีของรางวัลให้เราสะสมตรงนี้นะครับ ตรงคูปองตรงนี้นะครับ มาแลกของรางวัลจริงและก็บัตร ทรูมันนี่ฟรีได้ด้วยนะครับนี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับสำคัญนะครับ ก็คือภารกิจ เจ็ด วันแรกตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราล็อกอินทำภารกิจให้ครบ เจ็ด วันนะครับ เราก็รับไปเลย ห้าสิบ บาทนะครับ หรือว่า ห้าสิบ ทรูมันนี่นะครับ เอาบัตร ทรูมันนี่ไปเติมเกม หรือว่าไปแลกเงินในแอป Truemoney Wallet ก็ได้นะครับ เพียงแค่เราทำภารกิจนะครับ และก็ล็อกอิน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะได้ของฟรีแบบนี้นะครับ การันตีว่าได้ฟรีทุกคนนะครับ เพียงแค่ล็อกอินเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ทำตามภารกิจให้ครบนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแลกบัตร ทรูมันนี่ให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ผมก็จะกดถอนเงินตรงนี้นะครับ โอเค ก็นะครับ มันจะมีให้เราเลือก ห้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บัตร ห้าสิบ บาท ผมทำการแลกไปแล้วนะครับ ตอน สิบ โมงครับ ก็คือเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะแลกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ชูนะครับ ดูว่าได้จริงหรือเปล่าครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ นี่นะครับ บัตร ทรูมันนี่ก็จะเข้ามาทันทีเลยนะครับ มันจะเด้งมาหน้ากล่องจดหมายของเรานะครับ นี่นะครับ ผมแลกอีกใบประมาณหกโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นบัตร ทรูมันนี่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่เราแลกมาเมื่อกี้เลยนะครับ ลองคัดลอกรหัสบัตรตรงนี้ และก็ไปหน้าแอป ทรูมันนี่ Wallet เลยนะครับ เอารหัส สิบสี่ หลักที่เราได้จากเกมมาเมื่อกี้นะครับ มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ เงินก็จะเข้าแอป ทรูมันนี่ Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่ง ร้อยสิบสอง บาทนะครับโอเคใครอยากจะได้บัตร ทรูมันนี่ มาแลกเงินทางแอป ทรูมันนี่ Wallet ฟรีนะครับให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดเกมมาตามผมได้เลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดเกมผมสอนกลางๆคลิปแล้วนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเกมใต้ล่างคลิปดาวน์โหลดได้เลยนะครับโอเค